สวัสดีค่ะ เพื่อนๆขอมานะคะ ปกเทเลอร์ห้าเหลี่ยม บอกมาเป็นไม่ป้ายนะคะ เป็นกระดุมแถวเดียว แนว เทเลอร์ห้าเหลี่ยมเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเข้ารูป จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง จะทำอยู่ที่ไซส์ L นะคะ อกประมาณ สามสิบแปด อกจริง สามสี่ สามห้า นะคะ แต่ อันนี้ช่างจะใช้ หลักสูตรของของพรศรีนะคะ แต่มีอีกแบบหนึ่งที่ช่างใช้ประจำ ตัดประจำนะ ห้าเหลี่ยมเหมือนกัน แต่ปกด้านบนเขาจะ ตั้งตั้ง อันเนี้ยลูกค้าทุกคนจะต้องมีใส่ออกมาสวย จะมีคนละตัวสองตัวนะคะ จะตรงนี้จะตัดบ่อย จะเป็นแนวเข้ารูปหรือว่าจะเป็น เกล็ดข้างใต้ทรง หรือว่าจะเป็นทรงหลวมได้ได้เลยนะคะ ทรงเนี้ย เขาจะเป็นแนว ปกล่างมา แล้วด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นแบบตั้ง ออกเป็นแนวตั้งแนวนี้นะคะเนี่ย คนผอมคนอ้วนใส่สวยหมดนะคะ ทรงเนี้ยจะใส่ง่าย อันนี้เพื่อนๆขอมาทรงนี้นะคะ เราทำอันนี้กันก่อน อันนี้จะอยู่ที่ อี พี สามศูนย์แปด นะคะ มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบช่างก๊อปออกมาเลยนะคะ เป็นแม่แบบเสื้อเข้ารูป อี พี ที่สองห้าสอง ไซส์ S อกสามสิบสี่ ถึง อี พี ที่สองห้าเก้า ห้า เอ็กซ์ แอล อกสี่สิบแปด นิ้ว เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบเข้ารูปออกมาได้เลยนะคะ ปรับไหล่ หาวงแขนเรียบร้อยนะคะ เสื้อไม่หงายหลัง อันนี้งานเข้ารูปเป็นเกล็ดไหล่เต็มนะคะ ก็ช่างก๊อปมาเลยหน้าหลังแขน เสื้อยาว เสื้อยาวทรงเนี้ยจะใส่กันไม่ค่อยยาวมาก ส่วนมากก็จะอยู่ระหว่างครึ่งหนึ่งนะสะโพกใหญ่สะโพกเล็กครึ่งหนึ่ง ยี่สิบสามนิ้ว ยี่สิบสองนิ้ว หรือจะเป็น สะโพกบนถ้าไซส์เล็กนะ สะโพกบนได้ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ตัวนี้ไซส์ L ทำอยู่ประมาณยี่สิบสามนิ้ว ก็เวลาวัดเสื้อยาวผ่านอกสูงนะคะ จากไหล่มาผ่านอกสูง แล้วก็ลงมาเสื้อยาว ยี่สิบสามนิ้ว หรือแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่ขึ้นไป ก็ประมาณสะโพกล่างได้เลยนะคะ ได้แล้วเราตีมาค่ะ ด้านข้างเราขึ้นหนึ่งเซน ถ้าด้านหน้าดูแล้วไม่มีหน้าอกเราไม่ต้องลงก็ได้นะคะ แต่ถ้ามีหน้าอกก็ลงหนึ่งเซน ด้านหลัง ตีตรงๆมาค่ะ ขึ้นหนึ่งเซนนะคะ ด้านข้าง ถ้าในจุดนี้นะคะ ถ้าไม่มีก้นเราก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะ ไม่ต้องลง ถ้ามีก้นเราก็ลงหนึ่งเซนนะคะ ด้านหลัง ตอนนี้เป็นงานแนวเข้ารูป ด้านหลังเราจะดึง เขาจะเป็น เข้ารูปแยกชิ้นเลยนะคะ เป็นต่อเส้นกลาง คัดข้าง เป็นแยก เป็นงานแยกชิ้นนะคะ เราจะดึง ดึงแนวเนี้ยกระชับให้เขาตึงสวยๆนะคะ จากเส้นเอวเราวัดลงหนึ่งเซน ด้านข้างนี้เท่าเดิม ตีมาค่ะ เราจะปิดตรงนี้นะคะ เพื่อดึงเส้นนี้ให้เขากระชับไม่ย่น อันนี้เป็นงานแนวเข้ารูปนะคะ ตัดมาที่เส้นเอวเลยค่ะ ปิด ปิดตาย ถ้าเราปิดในส่วนนี้นะคะ เราจะต้องเปิดถ้าเป็นเสื้อนะคะ เราจะเปิดประมาณเส้น สะโพกบน ปิดไปหนึ่งเซน เปิดหนึ่งเซนค่ะ ส่วนมากจะปิดประมาณหนึ่งเซนนะคะ ไม่ไม่มากกว่านี้เนี่ยจากตรงเส้นเอวเนี่ยค่ะ แล้วก็เปิดอยู่ที่หนึ่งเซน อันนี้เป็นงานแนวต่อกลางหลังนะคะ เป็นเข้ารูป อันนี้เป็นแยกชิ้นนะคะ ตัด ตัดแยกชิ้น แยกชิ้นออกไปเลยนะคะ เป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้น ชิ้นหน้า เราจะปิด ขีดไหล่ ปกทรง เทเลอร์ห้าเหลี่ยม จะสร้างเป็นทรงหลวมก็ได้นะคะ ไม่เข้ารูปก็ได้ ก็ช่างมีลงไว้นะคะ อี พี ที่หนึ่งหกเจ็ด ถึงหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ เสื้อทรงหลวม ไปก๊อปแม่แบบออกมาได้นะคะ ปิดวงแขนนะคะ ปิดตาย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ตัด ตัดออกก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำปก เขาก็จะพองเราจะทำขีดลำบาก อันเนี้ย เสร็จแล้วก็จะคัด คือเป็นหนึ่งชิ้นสองชิ้นนะคะ เป็นเสื้อเข้ารูป ส่วนมากจะเป็นงานแนวผ้าไหมนะคะ จะอัดกาว สาบประมาณ เพื่อนๆบอกว่าไม่ป้ายนะคะ เป็นกระดุมแถวเดียว จากเส้นกลางหน้าออกมาสองเซนครึ่ง เส้นกลางหน้านะคะ สองเซนครึ่ง เป็นสาบ คอลึก จากปุ่มคอลงมาประมาณสิบสามเซน อันนี้ถ้าเป็นไซส์ S คอเล็กนะ เราจะลงประมาณ สิบสองเซนก็จะลึกนะ สิบเอ็ดเซน แต่ส่วนมากแนวปก เทเลอร์ห้าเหลี่ยมเนี่ย ถ้าทำกระดุมแถวเดียวเนี่ย ปกอันเนี้ย ส่วนมากทำคอลึกเนี่ย งานเขาจะสวยกว่า ที่เห็นทั่วๆไปนะ ที่เป็นจะเป็นส่วนมากจะเป็นงานป้ายเสื้อป้ายปกด้านล่างเนี่ยเขาจะลึกมานะคะ ก็จะสวย อันนี้ ถ้าไซส์ใหญ่กว่านี้นะคะ ไซส์ใหญ่คนอ้วน จะโชว์ หน้าอกตรงนี้ วัดความลึกของเขาได้เลยนะคะ ยิ่งลึกปกยิ่งสวยนะคะ ปกล่างยิ่งสวย อันนี้เป็นไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล ลึก สิบสาม เซนได้นะคะ เราปิดค่ะ เป็นเสื้อเข้ารูปปิดคอ เดี๋ยวเราหา คอก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปิด จากจุดข้างคอเนี่ยวัดออกมา ห่างคอสองเซน ห่างคอสองเซนนะคะ แต่ถ้าไซส์ S เนี่ยคอเล็กเนี่ยเซนครึ่งได้นะคะ อันนี้ไซส์กลางๆ แต่คนอ้วนจะออกมามากกว่านี้ได้นะคะ เพราะว่าลำคอใหญ่ อันนี้ประมาณ M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล เนี่ยได้เลยค่ะ สองเซน จากตรงนี้เราก็สองเซนนะคะ เราให้เขาตีเป็นเส้นตรงๆมาก่อนค่ะ ตีตรงๆลงมานะคะ เราจะลงมาประมาณ สี่เซน จากจุดเส้นคอเนี่ย เราลงมาสี่เซนนะคะ จากจุดเนี่ยสี่เซน จากข้างบนเลยก็จะประมาณ สิบเซนครึ่ง จากเนี้ยสิบเซนครึ่ง ถ้าจากจุดคอเนี่ยสี่เซน ตอนนี้เราจะทำห้าเหลี่ยม เราจะให้เขากว้างออกไปนิดนึง อันนี้ดูช่วงไหล่ช่วงบ่าเนี่ย เราจะไม่กว้างมากนะคะ จะออกมาสักหนึ่งเซน เป็นห้าเหลี่ยมนะคะ เราจะใช้เส้นนี้ เส้นนี้เราไม่ใช้ เรา เราขีดเป็นแนวทางเฉยๆนะคะ ให้เขาเป็นเส้นตรง แล้วเราก็วัดออกมาหนึ่งเซน เราจะใช้เส้นนี้นะคะ ให้คอเขาออกห้าเหลี่ยม เราตีมาที่คอลึกค่ะ ตีตรงๆนะคะ ไม่ต้องโค้ง เราปิดคอมาที่หนึ่งเซน หนึ่งเซนนะคะ ปิดตายค่ะ ปิดให้เรียบเลยนะคะ แต่ง แต่งเส้นใหม่ค่ะ ตีตรงๆนะคะ ไม่ต้องโค้ง รังกระดุมส่วนมากจะเป็นรังผ้า จากเส้นกลางนะคะ ออกมาหนึ่งกระเบียด เม็ดกระดุมนี่แล้วแต่นะคะ จะสามกระเบียดหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ แต่ออกจากเส้นกลางมาหนึ่งกระเบียดเป็นรังเจาะผ้านะคะ จากนี้ลงมาจากตรงจุดนี้ลงมาประมาณ สามเซนครึ่ง จากจุดนี้นะคะ สามเซนครึ่ง เป็นเม็ดแรกนะคะ ตอนนี้เรามาดูที่ปก ปกจะอยู่ประมาณกลางๆนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก มุมนี้นะคะ มาที่บ่าหน้า เส้นบ่าหน้านะคะ วัดออกมาเก้าเซน จากมุมนี้นะคะ เก้าเซน จากมุมนี้วัดมาสี่เซน จากมุมนี้วัดมาสี่เซน เราจะเย็บ ตรงนี้นะคะ สี่เซน เราแต่งปกล่าง ให้เขาโค้งนิดๆ ตรงนี้ให้เขาโค้งได้นะคะ โค้งนิดๆ ปกบนช่างจะใช้สีแดงนะคะ จะได้เห็น ถนัดถนัด ก็จากมุมเนี้ยเราวัด ประมาณสี่เซน จากมุมปลายปกนี้นะคะ เราวัดขึ้นสี่เซน เราจะทำปกบนอยู่ที่ห้าเซน จากปลายปกนี้นะคะ สี่เซน จากจุดเนี้ยห้าเซน ก็จากเส้นไหล่นะคะ ตรงนี้เราห้าเซน เราก็ทำสัก หกเซน จากจุดนี้นะคะ วัดมาหกเซน สีแดงนี่เดี๋ยวเราจะต้องกิ้งออกนะคะ ทำปกบน ด้านหน้าเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะนอนนอนนะเขาจะเรียบเรียบ แต่คอด้านหลังเนี่ยเขาจะโอบตั้งขึ้นนะเราจะต้องทำคอปีน อันนี้คือคอจริง คอจริงเราจะทำคอปีนนะเพราะคอ เทเลอร์ห้าเหลี่ยมเนี่ยด้านหลังเขาจะตั้ง เราจะปีนอยู่ที่สองเซน เราวัดออกมาสองเซนค่ะ ถ้าไม่ต้องการตั้งมากแต่ส่วนมากก็จะตั้งประมาณนี้นะคะสองเซนเนี่ย ก็เท่ากับสี่เซนกำลังสวยนะคะ หรือถ้าไม่ชอบตั้งมากเซนครึ่งได้นะคะ ตีมาที่มุมนี้ค่ะ เส้นสีแดงเนี่ยเราจะกิ้งออกไปทำปกบนนะคะ แล้วก็กิ้งเลยค่ะ จุดนี้แล้วก็มาร์กไว้ค่ะ จุดนี้แล้วก็ไหล่ เรากิ้งทั้งเส้นคอจริง แล้วก็เส้นคอปีนเลยนะคะ อันนี้เส้นคอปีน ได้แล้วนะคะเราวัดคอหลังค่ะ ใช้จุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ เราใช้ตรงจุดคอจริงนะคะ ที่เข้ามาสองเซน ลงหนึ่งเซน ลงหนึ่งเซนนะคะ เราวัดคอหลังไว้ค่ะตั้งใส่วัด สิบเซน อันนี้ที่เรากิ้งออกมานะคะ อันนี้คือไหล่ อันนี้เส้นคอปีน เส้นคอจริง ตรงนี้คือปกตรงนี้นะคะที่เรากิ้งออกมา ตอนนี้เราจะขีดคอหลัง เราใช้เส้นนี้นะคะ ตีขึ้นไปตรงๆเลยค่ะ คอหลังเมื่อกี้เราวัดได้ สิบเซน จากจุดนี้นะคะ เราวัดขึ้น สิบเซน เท่ากับคอหลังนะคะ จุดเนี้ยเท่ากับคอหลัง ได้แล้วเราตีเป็นฉาก มุมนี้เป็นฉากนะคะ ออกไป เรามาดูในส่วนของ จากจุดเนี้ยมาจุดเนี้ย วางไม้บรรทัดแบบตรงๆนะคะ เจ็ดเซนครึ่ง เราก็วัดมาค่ะ เจ็ดเซนครึ่ง ให้ได้เท่ากัน ตีมาค่ะ ในจุดเนี้ย คอจริงเนี่ย เราตีขึ้นไปเลยค่ะ ตรงๆ เขาก็จะประมาณ สองเซน แต่นี้เราจะพับ พับเส้นนี้นะคะ เพื่อที่จะกิ้งเส้นนี้ออกไป กิ้งเส้นนี้นะคะ อันนี้คือแนวที่กิ้งออกมา ตอนนี้เราจะแยก ถ้าปกเนี่ยเราไม่แยกนะคะ เขาจะ เขาจะล้างนิดนึง เราจะต้องแยกให้เขาแบบ ด้านหลังเขากระจายนิดนึง แต่ไม่ถึงกับนอนนะ เราใช้จุดนี้นะคะ ตีตรงๆ หนึ่งเส้น สองเส้น สามเส้น เราแยกฝั่งนี้นะคะ ฝั่ง ปกด้านนอก แยกทั่วๆไป ไม่นอนนะคะแยกทั่วๆไป จุดเจ็ดห้านะคะ ไม่ถึงหนึ่งเซน ช่องละนะคะจุดเจ็ดห้าไม่ถึงหนึ่งเซนนะคะ ถ้าคนอ้วน ต้องการนอนนิดนึง ช่องละหนึ่งเซนได้นะคะ ได้แล้วเราก็แต่งแต่งเขานิดนึง ปกบนเสร็จแล้วนะคะเรามาดูในส่วนของ ปกล่าง ปกล่างเป็นเส้นสีดำนะคะ เส้นสีดำเราจะพับเส้นเนี้ยพับเส้นนี้นะคะ เพื่อกิ้งอันนี้ออกมาเป็นปกล่าง อันนี้คือแนวที่เรากิ้ง เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดตามรอยที่เรากิ้งออกมานะคะ อันนี้คือปกล่างนะคะ ปกบน เราตัด ตรงนี้ทิ้งเลยนะคะเราใช้คอจริงนะคะ ตรงเส้นคอปีนเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ เราตัดที่เส้นคอจริงค่ะ เดี๋ยวช่างขึ้นคอให้ดูนะคะ คอปีนที่เราเนี่ยประมาณสี่เซนเขาจะเป็นขอบที่ตั้ง อันนี้เขาจะตั้งเองไม่ต้องเสริมผ้าผ้าแข็งก็ได้นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะนอนนอน นะด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบนช่วงนี้เขาก็จะโชว์ นะ ข้างหลังเขาก็จะตั้ง อันนี้ปกจะกลางๆนะคะ ไม่ใหญ่ แล้วก็ไม่เล็กมากนะคะ ถ้าต้องการแบบแนวใหญ่เนี่ยเราจะต้องแบบป้ายเขาถึงจะได้ปกล่างที่ใหญ่นะคะ ปกล่างที่ใหญ่ อันนี้เพื่อนๆขอมาว่าไม่ป้ายนะคะ เนี่ยประมาณนี้ นะคะ ก็เรียบร้อยนะคะที่เพื่อนๆขอมาปกเทเลอร์ห้าเหลี่ยมคอห้าเหลี่ยมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ